เรียบร้อยครับทางด้านแมนซิตี้เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลตามระเบียบนะครับขอเบอร์รถแห่หน่อยสำหรับลิเวอร์พูลครับจะแห่ถ้วยแชมป์นะครับโอ้โหโมซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายพาลิเวอร์พูลจมเรือนะครับสองประตูต่อศูนย์นำโด่งสิบเอ็ดแต้มครับมีแต้มนำหน้าอาร์เซนอลสิบเอ็ดแต้มแล้วก็มีแต้มนำแมนซิตี้ห่างเลยนะครับยี่สิบคะแนน ลิเวอร์พูลครับเพิ่มโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับหลังบุกเอาชนะแมนซิตี้ครับ สองศูนย์ ทำให้ทิ้งห่างอาร์เซนอลเป็น สิบเอ็ด คะแนน ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมครับบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้ครับแมนซิตี้ไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งที่ฟิตไม่ทัน ส่วนลิเวอร์พูลได้โคดี้กักโปฟิตกลับมาเป็นตัวสำรองโดยแนวรุกนะครับวางโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกโซบอสไลและก็เคอร์ติสโจนพร้อมกับลุยดิอาสนะครับเล่นร่วมกัน แมนซิตี้ครับครองบอลได้มากกว่าช่วงแรกแต่กลับเป็นลิเวอร์พูลได้ประตูนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สิบสี่ จากลูกเตะมุมลูกสูตรนะที่โอ้สวยมากนะอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เปิดยัดไปเสาแรกให้กับโซโบนะครับโซบอสไลตวัดไปหน้าเขตโทษ โมซาร่ากดด้วยซ้ายฉลับนาธานาเก้เข้าประตูไปกลายเป็น หนึ่งศูนย์ แบบสวยงามมากๆเจ้าถิ่นครับส่งบอลตรงตาข่ายได้นาทีที่ สามสิบ จากจังหวะที่ฟิลโฟเดนเนี่ยไหลให้โอมามามูชครับหลุดไปซัดมุมแคบฝั่งขวาเข้าไปแต่ว่ามามูชถูกจับล้ำหน้าแฟนบอลแมนซิตี้จึงเฮเกอร์ไปในจังหวะนี้ครับ พอทำไม่ได้กลับเป็นลิเวอร์พูลครับที่หนีเป็น สองศูนย์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุดขึ้นมาทางขวาก่อนโยกหนียอตโก้กวาดิโอนะครับแล้วไหลให้โดมินิกโซบอสไลจับหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายตรงตาข่ายนะครับหักเหลี่ยมไปเลยออเตก้าก็เซฟไม่อ่าฉะนั้นในประตูอย่างอาริซอนก็เซฟไม่ได้นะครับ แมนซิตี้เนี่ยหาช่องเจาะลำบากครับช่วงทดเจ็บต้องมาลุ้นยิงไกลจากนิโก้กอนซาเลสที่ซัดฉลับทำให้น้ำหนักบอลหายไปและไม่เข้ากรอบเลยก่อนจบครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ คิวเดบรอยก็เปิดบอลปลิ้นเลยครับโอ้โหนี่เดบรอยครับไม่มี ไม่มี impact เลยนะครับโอ้โหจังหวะของเดบรอยช้าไปหมดนะครับ เหมือนพลังงานด้วยความฟิตด้วยนะครับเหมือนยังไม่ถึงจริงๆครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสี่ ครับลิเวอร์พูลส่งบอลตรงตะข่ายได้ในจังหวะที่โดมินิกโซบอสไลโดดไปเปิดให้เคอร์ติสโจนยิงเข้าไป แต่ว่ามีการเช็ค วี อาร์ ก่อนชี้ขาดว่าโซบอสไลล้ำหน้าแมนซิตี้รอดตัวไปอย่างหวุดหวิดนะครับ อีก สี่ นาทีถัดมาครับแมนซิตี้เนี่ยตอบโต้คืนและจบด้วยการยิงของมามูชครับแต่ว่าติดเซฟของอลิสันเบรเกอร์จากนั้นเป๊ปกูล่าตัดสินใจถอดเดอะบรอยออกนะครับและส่งเจมส์แมคคาที่นะครับลงเล่นแทนนะครับ นาที แปดสิบสี่ ลิเวอร์พูลเกือบได้ลูกที่สามครับเมื่อแนวรับซิตี้ออกบอลไม่ดีครับน่าจะเป็นรูเบนดิอาสนะครับโอ้โหซาร่าจึงได้ไหลบอลเข้าในเขตโทษให้กับโซบอสไลตามไปซัดจ่อๆแต่ว่าคูซานอฟครับแข้งใหม่พุ่งมาบล็อกได้เส้นแดงฝ่าแปดเลย จากนั้นไม่นานครับ อือหือ ก็ถือว่าไล่กันไปไล่กันมานะก็คลิกมาไปคลิกมาครับ ไม่มีประตูเกิดขึ้นอีก ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลบุกชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสี่ คะแนน ทิ้งห่างอันดับสอง อาร์เซนอลเนี่ยเป็น สิบเอ็ด คะแนน แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง เกมนะครับ โอ้โห หมดสิทธิ์คำสร้อยเลย สำหรับทางด้าน อืม แมนซิตี้วันนี้ครับ ถือว่ารูปธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นรองลิเวอร์พูล รวมไปถึงครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหโหมหนักนะครับ บุกหนักใส่ลิเวอร์พูลแบบย่อยยับนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ยังเก็บคลีนชีทได้นะ ถือว่ายังมีระเบียบวินัยในการเล่นเกมรับ ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ไป เพราะว่าสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยลิเวอร์พูลกลุ่มความได้เปรียบนะครับ โอ้โห ขอเบอร์รถแห่เลยนะไหมลิเวอร์พูลเนียนจัดเลยนะครับ เนียนกริบ ตบแมนซิตี้ สองศูนย์ นะครับ โซโบหนึ่งลูก ฉะนั้นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หนึ่งลูกนะครับ ทุกอย่างกลายเป็นว่าเข้าทางฝั่งลิเวอร์พูลนะ จังหวะอะไรต่างๆเป็นโอเปนใจเนี่ยฝั่งลิเวอร์พูลได้หมดเลย <laughs> ถือว่ารูปเกมเนาะ ตอนแรกเนี่ยลิเวอร์พูลครับก็ถือว่าแลกกับ แมนซิตี้เปิดมาเนี่ยก็ดุเด็ดเผ็ดมันนะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยกลายเป็นว่าแมนซิตี้ครองบอลเยอะกว่า แต่การจบสกอร์เนี่ยลิเวอร์พูลคมกว่านะครับ ใช้โอกาสไม่เปลือง แค่หนึ่งจังหวะสองจังหวะก็ได้หนึ่งประตูสองประตูนะครับ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยส่วนมากผมดูแล้วเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวมากกว่านะครับ ไม่ค่อยมีแท็กติกคือแท็กติกหลวม เอาตรงๆนะวันนี้แท็กติกของแมนซิตี้ดูหลวมนะครับ แล้วก็ กองกลางคู่คู่กลางเนี่ยหายหมดเลยนะครับ เดอะบรอยอะไรลงไม่ทันนะบางทีแค่บางจังหวะเนี่ยกลายเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลที่กุมความได้เปรียบ ความเร็วของเกมเหมือนจังหวะของแมนซิตี้เนี่ยช้าไปกว่าหนึ่งจังหวะ ช้ากว่าของลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ก็เลยดูกุมความได้เปรียบมากกว่า โอ้โหแผนแมนซิตี้วันนี้ครับรู้สึกว่าหละหลวมไปแล้วก็นักเตะเนี่ยแท็กติกในแดนรุกก็ต้องบอกว่า ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวส่วนใหญ่เยอะเพราะว่าดอกูเนี่ย ดอกูก็แบบเลี้ยงจี้ฝั่งของเทนก็เข้าใจว่าเออเจาะเจาะเยอะแหละ ฝั่งเทนก็ถือว่าโดนดอกูเผาไปหลายรอบเหมือนกันนะครับแต่พอใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะเนี่ย มันก็เลยทำให้นักเตะล้านะครับโอ้โหทั้งดอกูมามูชนะครับ แล้วก็จะนั่นของ นิโก้กอนซาเลสเนี่ยทุกคนก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวหมดเลย แล้วการเจาะเนี่ยมันก็เลยดูยากเข้าไปอีกนะครับต้องมีคอยต้องมีคนคอยปั้นให้ถึงจะดีกว่าแล้วยิ่งไม่มีหน้าเป้าอย่างฮาแลนด์อยู่ด้วยครับมันก็เลยทำให้รูปเกมเนี่ย ขาดความอันตรายในเกมรุกสำหรับแมนซิตี้นะครับต้องยอมรับในส่วนนี้ไป เออก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ U-Score สามหกห้า เอส ครับถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับรักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U-Score สามหกห้า เอส ครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงเนาะก็ถือว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับแจก iPad แจกเงินรางวัล หนึ่งหมื่น แล้วก็ สองหมื่น บาท มากกว่า สี่สิบ รางวัลนะครับกิจกรรมเริ่มแล้วและใกล้จะจบแล้วด้วยครับขอบคุณมากๆครับที่ไปร่วมลุ้นสนุกหรือไม่ขอบหรือไม่ได้ไปร่วมลุ้นสนุกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากัน ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับในรอบหลังเกมจบนะสำหรับแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูล ก็ต้องยอมใจเขานะสำหรับจ่าฝูงในครั้งนี้ต้องมีคือต้องต้องยอมรับว่ามีระเบียบวินัยมากๆนะครับ แล้วก็ต้องชื่นชมแท็กติกของอาร์เนสล็อตด้วยนะครับนักเตะก็พร้อมด้วยเป็นตัวเลือกให้กับทางด้านของอาร์เนสล็อตได้หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนนักเตะ แล้วเป๊ปเนี่ยก็ต้องกังวลกลุ้มใจต่อไปนะครับสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าของแมนซิตี้ นะฮะก็ถือว่าเอาใจช่วยเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้แล้วก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับผมในเกมนี้จัดไปหงแดงลิเวอร์พูลครับยินดีกับแฟนบอลหงแดงด้วยนะครับ หงได้บินเฉิดฉาย